วันนี้จะมาทำความสะอาด แท่นจับบอร์ดนะครับ ตัวนี้เป็นของ YCS นะครับ ข้อดีก็คือสามารถ จับชิป ขนาด เล็กได้นะครับ แบบบางอย่างแบบตัวนี้นะครับ แบบหนาได้ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบบางนะครับ มันจะ บางครั้ง มันจะหลุดเข้าไปใต้ ตัวแท่นจับนะครับทำให้ตัวชิปเนี่ย มันถลอกได้นะครับ ตรงนี้อันตรายมากนะครับ ส่วนการจับบอร์ดเนี่ยอย่างของ Android เนี่ย ก็สามารถจับได้นะครับ จับได้ นะครับ ทั้งแนว ตั้งและแนวนอนนะครับ เนี่ย ได้สูงสุดก็น่าจะประมาณนี้ครับ ส่วนของ iPhone ก็จะเป็น จับได้ประมาณนี้นะครับ สะดวกตรงที่ว่าตัวนี้สะดวกตรงที่ว่ามันหมุนได้อย่างเร็วนะครับ ก็คือหมุนข้างเดียวเนี่ยก็คือ สามารถยึดจับได้เลย แต่เรามาดูข้อเสียนะครับ ข้อเสียอย่างที่บอกครับ ถ้าเกิดเป็นตัว ชิปบางๆเนี่ยมันจะหลุดเข้าไปใต้นี้ อันนี้อันดับแรกนะครับ อย่างอันดับที่สองนะครับ เวลาใช้ ช่วงที่เป่าตัว บอร์ดนะครับ อย่างนี้นะครับบอร์ด แบบหมุนเนี่ยข้อเสียก็คือพอใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ยอย่างเราขยับบอร์ดอย่างช่วงกำลังย้าย IC หรือกำลังบัตรคีย์พวก IC ชิปต่างๆเนี่ย ตัวลูกหมุนเนี่ยมันจะคลายน็อตเอง เนี่ย มันจะคลายออกมาเองทำให้ตัวบอร์ดเนี่ยหลุดออกมานะครับ ตรงนี้คือข้อเสียเลย ผมเจอปัญหาหลายครั้งแล้วส่วนมากจะเป็นประเภทลูกหมุนนะครับ มาถึง การทำความสะอาดนะครับ ขั้นแรกเราก็จะหมุนน็อตออกก่อนนะครับ หมุนน็อตเพราะว่าตัวเนี้ย พอใช้นานๆเนี่ย จากที่ดูนะครับเนี่ย มันจะ ลอกนะครับ เพราะลอกส่วนหนึ่งเพราะน้ำยาและความร้อนนะครับเนี่ยลอกแตกทำให้ไม่มีความสวยงามเลยนะครับ จากที่เคยสวยๆอยู่ ต่อไป เรามาแกะกันนะครับ เพื่อทำความสะอาด ก็ใช้ ประแจเหลี่ยมนะครับ หมุนออกมานะครับ ก็ใช้น้ำยาล้างบอร์ดนะครับ ตัวนี้ ปัดเช็ดเข้าไป ในส่วนที่มันเหนียวอยู่นะครับ เพราะเวลาใช้ไปนานๆเนี่ย ก็คือพวกฟัดพวกอะไรเนี่ยจะ ลงไปติดกับตัวแท่นจับบอร์ดนะครับ ตัวนี้ ให้เน้นเฉพาะช่วงกลางๆนะครับ ที่ว่าต้องสะอาดมากๆ เพราะว่าเวลาหมุนเนี่ย หมุนเข้าหมุนออกเนี่ย มันจะฝืด ผมใช้เป็นฟองน้ำนะครับในการเช็ด อาจจะเปลืองหน่อยแต่ก็ ผมว่ามันสะดวกดี ตามด้วยผ้านะครับผ้า ก็เช็ด มาถึงช่วงการประกอบนะครับ มันจะมีแหวนรองนะครับ ตรงนี้ผมเปลี่ยนมาไว้ข้างบน เห็นเงาเงาไหมครับ ตามปกติแหวนรองตัวเนี้ย มันจะอยู่ ตรงนี้นะครับ มันจะไว้รองตรงนี้ แต่คราวนี้มันมีปัญหาอย่างที่บอกครับ เวลาใช้ชิปแผ่นบางๆเนี่ย ก็คือเวลาเลื่อนเนี่ย มันจะไปทับนะครับ ทำให้ชิปเสีย ผมก็เลยย้ายตัวแหวนรองเนี่ย เข้ามาข้างบนนะครับ ข้างบนเนี่ย เพื่อให้เวลา เพื่อให้ตัว จับเนี่ยนะครับ แนบสนิทกับตัวแท่นนะครับ แท่นจับบอร์ด มันช่วยได้เยอะนะครับ เราก็ประกอบเข้าไปนะครับ การหมุนเนี่ยก็คือไม่ต้องแน่นมากนะครับ เอาให้พอประมาณให้พอแบบใช้ได้นะครับ เพราะว่า ถ้ามันแน่นเกินไปเนี่ย บางทีเนี่ยตัวจับเนี่ยมันจะไป แนบกับตัวแท่นมากเกินไป ทำให้เวลาหมุนนะมันจะฝืด นะครับ ส่วนอันนี้ก็ แหวนรองนะครับ ผมใส่เข้าไปแล้วนะครับ จากที่มันเคยอยู่ด้านใต้นะครับ ผมย้ายมาไว้ข้างบน สาเหตุที่ย้ายข้างบนน่ะ เอาจริงๆอ่ะมันไม่มีอะไรครับ มันไม่มีไม่รู้จะไปไว้ที่ไหน ก็เลยย้ายมาไว้ข้างบนแทนนะครับ ทดลองหมุนดูว่ามันฝืดไหมอันนี้ก็ลื่นขึ้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะมีปัญหาอีกตัวหนึ่ง ซึ่ง พอจับเสร็จน็อตจะชอบคลายน็อตตรงนี้จะชอบคลาย ตรงนี้นะครับ น็อตมันจะชอบคลาย เราก็จะใช้วิธีแก้โดย หาไขควงแฉกนะครับ มาหมุนน็อตตัวนี้ออกก่อน นะครับ หมุน แล้วหาสปริงนะครับ สปริงของพวกปากกากดก็ได้นะครับ ปากกา ที่ไม่ได้ใช้แล้ว นะครับ สปริงนะครับก็จะได้ตามภาพแบบนี้นะครับ ตัดให้พอประมาณนะครับ ให้พอแบบตึงๆนะครับ อย่างนี้นะครับ เสร็จเราก็ใส่ ตัวหมุนเข้าไปเลยครับ โอเค มันก็จะได้ระดับหนึ่งนะครับ ถึงมันจะไม่ดีมากนะครับ แต่ว่าผมว่า มันก็ดีกว่าเดิมนะครับ แบบนี้นะครับ มันก็จะดูแน่นกว่าเดิม นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ เวลาจับเนี่ยก็ มันก็ดีกว่าเดิมนะครับ มันก็แน่นกว่าเดิม โอเคครับ จบการรีวิวนะครับวันนี้